ครับผมชื่อนาย Teeraphat Mani Chettha เลขที่สิบเอ็ด สี่ทับสาม วันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่องเทคโนโลยี DNA กับความปลอดภัยทางชีวภาพ และชีวจริยธรรม เนื่องด้วยเทคโนโลยีของการสร้าง ดี เอ็น เอ สายผสม และการสร้างสิ่งมีชีวิต ดัดแปลงพันธุกรรม เป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและความกว้างขวาง พร้อมๆกับสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นอย่างมากมายบนโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้สังคมเริ่มตระหนักและหวั่นเกรงผลเสียอันเนื่องมาจากเทคโนโลยีนี้ เพราะจากบทเรียนมนุษย์ จากบทเรียนที่มนุษย์ได้รับจากเทคโนโลยีต่างๆ ที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมา มักมีผลกระทบอื่นๆตามมาภายหลัง ความหวั่นเกรงต่อความผิดพลาดของสิ่งมีชีวิต ดัดแปลงพันธุกรรมที่เกิดขึ้น เริ่มจากความหวาดกลัวว่าจะเป็นแนวทางการเกิดเชื้อโรคพันธุ์ใหม่ๆ ที่ดื้อยาปฏิชีวนะ เนื่องจากยีนต้านทานยาปฏิชีวนะถูกใช้เป็นเครื่องหมายทางพันธุกรรม ทั้งในจุลินทรีย์ พืช และสัตว์ ดังนั้นในการทดลองวิจัยในห้องปฏิบัติการ ต้องมีการควบคุม และมีระบบการกำจัดสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมทุกชนิดมิให้เล็ดออกไปจากห้องปฏิบัติการวิจัยดังกล่าว ซึ่งเป็นจรรยาบรรณของนักวิจัยและศูนย์พันธุ์วิศวกรรมและเทคโนโลยีมีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคได้ออกระเบียบของปฏิบัติงานวิจัยทางด้านนี้ ความปลอดภัยทางชีวภาพและชีวจริยธรรม ชีวจริยธรรมหมายถึงการปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมีคุณธรรม ไม่ทำร้ายหรือทำอันตรายต่อสัตว์หรือมนุษย์เพื่อการศึกษาหรือการวิจัย เช่น จรรยาบรรณในการใช้สัตว์ทดลอง อาวุธชีวภาพ การโคลนนิ่งมนุษย์ การทำแท้งสิ่งมีชีวิต จี เอ็ม โอ เอส ทัวร์อวสานชีวิต ขอบคุณครับ